สวัสดีช่วงเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดตกแต่งกิ่งไม้กันนะคะ เนี่ย อย่าให้สูงจนเกินไปนะ เดี๋ยวจะรกบ้านนะคะ ตัดไปเลย อย่าให้สูงเนาะ ถ้าสูงแล้วเดี๋ยวจะ จะไม่ออกดอก ไปเลยนะคะ จะเป็นต้นโมกนะคะเนี่ย ก็จะมีบางช่อที่ออกดอกแล้วนะคะ ก็พยายามตัดอย่าให้สูงจนเกินไปนะ จะได้เกิดเป็นพุ่ม แล้วก็เวลาออกดอกจะได้ออกสวยๆนะคะเนี่ย ตัดเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดาย ตัดให้เป็นพุ่ม บางช่อก็จะออกดอกแล้วนะคะ อย่าให้สูง เนี่ย ค่ะ โอเคค่ะ